พอลูกชายคนนี้เกิดมาก็มีโชคมีมาน แกได้เงินหลายหมื่นหลายเศษหลายล้าน มั่งมีอย่างไร ก็เลยตั้งชื่อโชคนำหนาเพราะว่ามีลูกผู้ชายชื่อเสียง ดังไกลนี่โชคสนั่นดังเกิน พอได้โชคนี่สนั่นนี่ดูแลน้องน้องคนในเงินทองนี่อัตคัดขาดคืนนะ โชคสนั่นพี่ชายก็ใจใหญ่ เอาเหลือเกินไอเรื่องทอง ไอเรื่องเงินนี่กี่คัดน้องได้ยังไง แต่ส่วนคุณสมพงษ์ อุตส่าห์ทำตามพี่นี่ว่าคุณสมพงษ์จิตใจนี่ประสงค์ปรึกษาปราศัย ก็สงสารนี่เทๆว่าพ่อแม่มาตาย สะพานต่ำมามาตายนั่งตวงแต่น้ำตา ก็มีลูกคนหนึ่ง และฉลาดกลัวเขาชื่อว่าสำเภา เป็นที่พึ่งที่พา ได้เป็นรองนายกมาก็เพราะว่ามีปัญญาเป็นที่พึ่ง ที่พาก็คือท่านรองนี่สำเภา เป็นคนมีหัวคิดเหมือนมีดมีคมนี่ช่างหมอนี่ช่างสมนี่ไม่โศกนี่ไม่เศร้าวะ ได้รับใช้ประชาชน ในตำบลของเรา คือท่านรอง สำเภาพี่น้องนั่งฟังเพลิน มีอยู่วันหนึ่งคุณโชคได้สนั่นนะก็ได้ปรึกษากันอย่างดีนี่เหลือเกิน บอกน้องๆว่าพ่อแม่เองตายอย่ามุ่งมายะหมากเมินเอาคนไหนมีเงินมาร่วมขัดจัดงาน ที่นี่ไม่ได้ดูจะเหลือแต่นี่กระดูกอยากให้พ่อแม่เป็นสุขมากมายมหาศาล และปรึกษาน้องๆคุยกันนี่ไม่นานน้องๆก็เชื่อพี่สนั่นอย่างนั้นเราทำบุญน้อง ใครมีมากออกมากมีน้อยออกน้อยน้ำตาร่วงพลอยคิดถึงแม่พ่อ แกเลี้ยงมาพาใหญ่ ตั้งใจพะเนาพะนอ แค่ทำบุญตามมาแม่พ่อนี่แม่ แค่ทำบุญตามแม่พ่อนี่จักกี่มดเท่าไรพัน แต่ส่วนพี่ชายใหญ่นี่ก็ให้สัญญา เอาเถอะนะก็บิดรมารดากุศลจะต้องนี่บันดาล คุณพี่โชคสนานามีขายอ้อยได้กำไร หลายล้านยังงั้นมาช่วยทำบุญกันบอกบุญไกลบุญไกล ไปบอกพ่อใหญ่ช่วยคนวังกระโดดน้อยวันนี้ก็มาพลอยหน้าตาสดใสยาม แต่บอกพี่น้องโคกสเมสารนี่มากันนะ ท่านใดคนรู้จักมากมายนี่เพื่อนหมู่มากมี เลยเดินทางไปตลาด ฉันก็ไม่พูดตะเลิดทำแต่สิ่งที่ประเสริฐเอาจนสมศักดิ์ศรี พอแต่ควักเงินได้นี่ก็ไปซื้อ อัฐิเจดีย์ก็เบาอีนาง ไม่เห็นนี่เจดีย์นั้นงามจริงๆนาง เพื่อจะบรรจุกระดูกพ่อกระดูกแม่ เอาไว้ในธาตุเจดีย์เขาทำครั้งนี้ก็คือคุณโชคเอสนันนะ รวมกันน้องๆตั้งแต่คนล้วนแต่ สำคัญศรัทธามีมันนี่กุศลจึงมีมา เสร็จแล้วตั้งจิตละเนออธิษฐาน ก็ได้เชิญชวนชาวบ้านนะแม่บุตรไอสบา แต่พอพระกรวดน้ำกล่าวคำมาอิมินาก็ส่งบุญยาให้พ่อแม่ชุ่มเย็นเน ลูกลูกตั้งจิตนี่อุทิศบุญให้นี่ไม่เคยเสียหายพ่อแม่ก็เห็นน้ำแต่พอหยาดน้ำใสยา ตกดินกระเซ็นพ่อแม่อยู่ชมมากินเย็น ตามปฏิญาณวิญญาณพ่อแม่ ได้รับบุญใหม่ก็ขอแน่ได้เพราะกุศลบันดาล ก็ขอให้พ่อแม่ จงไปสู่วิมานบัดในโลกของท่านดกนมารวมพิธี วิญญาณพ่อพรหมวิญญาณเมสวิตนา ถ้าหากท่านมีฤทธิ์ว่าอิทธิฤทธี ก็ขอให้บุญญา และบารมี ลูกทุกคนนะสามัคคีดกนะไม่เลือกว่าใคร พระพรหมพระอินทร์ถ้าได้ยินนะเสียงผมสิบนิ้วพนมกราบนบนอกใน เขาทำดีจริงๆทั้งลูกหญิง และลูกชายนี่จัดเพลงมาให้ จนสวนเส หา ท่านรองสำเภาท่านก็มาให้เงินผมมาสิบนิ้วนี่พนมละสุดยอดปรารถนา ก็ขอให้รองสำเภานี่เป็นที่พึ่ง ที่พาบิดรมารดาท่านได้ไปแล้วดาวดึง ที่เขาลงทุนนี่ได้ถูกทำบุญทาน มากมายประมาณทำทานทั่วถึง บิดรมารดาไปสู่ชันนาดาวดึง ด้วยใจจิตนา คิดถึง มีบุญคุณต้องทดแทน ให้สมนี่ก็แม่ที่แกเลี้ยงมา กลั่นเลือดเป็นนมมา ให้ดื่มนักหนาว่ากินนมนั่นนะ นมของแม่สวิตแต่ละยศนะ ช่วยหยุดนะโพธิญาณ ช่วยให้ลูกในบ้านหลับนอนกันสบาย เจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่ เจ้าเขาเนี่ยได้ยินผมกล่าวเสียงดังฟังไกล บัดนี้ตระกูลนะคุมตระกูลเขาทำบุญนะ กองใหญ่ทั้งเจ้าป่าเจ้าไพรโปรดมารับฟังเพลง นับแต่นี้ต่อไป ให้มาช่วยอุดหนุนในตระกูลนะคุมตระกูลนี่รวยหมอรวยเมงาน ไม่ว่าจะทำมาค้าขาย ทำอะไร ก็รีบเร่งเงินทองไหลมาเองไม่มาอ้วมมาอำ จึงขอจบกลอนเหล่นี่ไว้แต่เพียงนี้นี่บรรดาน้องพี่เขามาคอยแต่หัวค่ำ ทั้งเพลงนี้ทั้งแหล่ ที่รองสำเภาแนะนำนับว่าเป็นขาประจำแกชอบฟังจริงๆ พอจบกลอนแหล่ขอโทษป้าลุงจะได้ฟังลูกทุ่งเป็นแม่ทอบเป็นแม่ทิ้ง จะฟังเหล่เพราะคุณแม่ ของหนูคอยพี่น้องก็คอยาจริงๆถ้าใครรู้ว่าพ่อกับแม่เป็นควรนิ่งโปรดจงช่วยกันปรบมือ เท่านั้นแหละ
แหล่ก้อยก็ไม่ค่อยถนัดจ้าแต่ว่าก็พอแหล่ได้นะแม่เนาะ เดี๋ยวมาฟังแหล่เรื่องพระคุณพ่อพระคุณแม่นะคะ มอบให้แม่แม่ที่นั่งข้างหน้าด้วยนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานนานๆเด้อแม่เนอะ โอ้แม่จ้า แม่แม่ โอ้ แม่ โอ้แม่จ้า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวง แม่คงอยู่คงยับยั้ง ทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่เมินมางแม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรองสำเภานะคะ แม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ ตอบแกบ้างเมื่อมีเมียก็เลี้ยงเมียเสียทุกทาง เป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนเสียเสียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวาน ทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ตั้งเก้าเดือนทั้งสายเปสายใจ มันสายเลือดแม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตา แม่ย้ำเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารี พอตอบโตขอลูกมาลืมแม่ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเสีย โชคสนั่นนะคะขอบคุณค่ะ แม่เลี้ยงค่ะ ค่ะ แม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ ตอบแกบ้างเมื่อมีเมียก็เลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนเสียเสีย กินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้งเก้าเดือนทั้งสายเปลสายใจ เหมือนสายเลือดแม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือ หยดน้ำนมหยาดน้ำตา แม่ย้ำเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารีพอตอบโตพอลูกมาเหลือแม่ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พอเติบโตพอลูกมาเหลือแม่ บางคนแย่ตีดา หน้าบัด แม่ของฉันแม่ท่าน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์กว่าจะรู้ว่าแม่รักพระจักรสิทธิ์ ขอบคุณค่ะ เออ กว่าจะรู้ว่าแม่รักพระจักรสิทธิ์ จะไปคิดตอนมีลูกถูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ กว่าจะรู้ว่าแม่รักพระจักรสิทธิ์ จะไปคิดตอนมีลูกถูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกำนา กงเกวียนเวียนหมุนไป พระคุณแม่ลำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่า คำปราศัย ขออุทิศร่างกายและหัวใจ ที่แม่ให้โลกนี้พรีสังเวย โลกละเล็กถึงบุญ คุณแม่แล้ว เออ โลกละเล็กถึงบุญ คุณแม่ ร่ำพอแก้วพอทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอ ชดเชยพระคุณท่าน กราตา อยู่ ขอบคุณค่ะ
แหล่ไว้พ่อพอด้วย พ่อมานั่งอยู่
โอ้
แหล่พอด้วย แหล่พระคุณพ่อ แหล่ด้วย
พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปานแม่ทุกแม่ ทรมานแม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมามันแก่ได้ไง ควรเธอทูลไว้ เนื้อได้ได้พระคุณของแม่ แม่เพียรเลี้ยงโลกที่ถูกแม่สอน จะรักโลกจะแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ ใครจะเข้าไม่แค ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มีขอบคุณครับ ลูกอยู่ในครันแม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟ้า แม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มีแม่เรา ผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว ความเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน จะรักลูกแค่ทุกคน ลองทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด พ่อพรหม กับแม่สวิตมีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ คุ้มครองปกป้องลูกทั้งแปดเก้าคน ขอบคุณค่ะ ความเพลกล่อมแม่ยอมสู้ทน จะรักลูกแกทุกคนสู้ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียว แม่ของผู้ ใด
ลิเกยิ่งดึกยิ่งดังเนาะ จ้าอ่ะ ฟังแหลกกลางแล้วก็ฟังแห โคราชยักทีเนาะแม่เนาะ หรือว่าจะฟังเพลงโคราชต่อ มา มาฉันจะ แสดงแสดง คดีพระท่านคุณมีเลเรื่องคุณแม่ เพราะว่าเวลา มาละจู ละจะด่วนละ จอเจ พอโชดเอ้ยจะลองเลเรื่องคุณแม่ที่เลี้ยงเองมา พ่อแม่เลี้ยงลูกแต่ตีนเท่าฟ้าหอยร้อยเท่าฟ้าบาทแม่มาเอ ขาดแต่คอยอาราคา ได้เรือปลา